น้องเนทสนใจ น้องเนทสนใจแต่ว่าตอนนี้น้องเนทไม่ยอมเล่นซีรีส์วาย
อืม
ประเด็น <laughs> คือมีคนชวนซีรีส์วายแต่เนทอ่ะเขาไม่มั่นใจในตัวเขาเองว่าเขาจะเล่นได้ เขาก็เลยบอกพี่เนี่ยบอกกวางเนี่ยว่าเขาอะสนใจเรื่องการร้องเพลงมากกว่าแต่ละครน่ะก็ไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสหรือบท timing ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะลูกสาวนี่ชอบอยากการแสดงมากเลยแต่ว่าเรียนหนักวิศวะหนักมาก หนักมากจน ก็มีคนชวนเขาแสดงแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเวลามันไม่ได้กันเพราะว่าถ้าเขาไปแสดงก็อาจจะทำให้ เสียการเรียนแต่ก็ บอกตรงนี้เลยแล้วกันนะคะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้ปิดกั้นลูกทั้งสองคนแล้วก็น้องเนยก็สนใจทางด้านการแสดงมากด้วยถ้าเกิดเป็นปิดเทอม ใหญ่ หรือว่าเป็นช่วงที่แบ่งเวลาได้เห็นเขาบอกว่า เทอม2ปี3อ่ะเขาจะมีวันที่เขาหยุด
ครับ
แต่ตอนนี้เรียนแน่น5วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะแน่นแน่นมากแล้วก็บางวันกลับค่ำด้วยอะค่ะ
พี่กวางถามถึงน้องเน็ตที่เรียนจบ เป็นไงบ้างครับเป็นความภาคภูมิใจของ
ทั้งครอบครัวใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เผลอแป๊บเดียวนะคะลูกก็จบที่นี่ที่จุฬาเนี่ยคณะบาสาย ก็ภูมิใจค่ะแล้วเดี๋ยวอีก2ปีก็คนเล็กก็จบตาม วิศวะด้วย ค่ะ
หลายคนชื่นชมว่าพี่กวางเลี้ยงลูก ดี
ขอบคุณค่ะ
อืม
<laughs> ต้องขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามนะคะ ความเคลื่อนไหวของครอบครัวกวางมาตลอดนะคะกวางก็ทุ่มเท ให้กับลูกทุกคนก็ทราบกวางไม่เล่นละครคือเล่นน้อยอ่ะรับน้อยก็เพราะว่าตั้งใจที่จะดูแลเขาดูแลลูกทั้งสองคนให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็อยู่ใกล้ชิดให้มากที่สุดให้เวลาคุณภาพให้มากที่สุดแล้วพอถึงวันที่เขาเรียนจบอ่ะเขาจบมาด้วยดีด้วยคะแนนที่ดีด้วย มีความมุ่งมั่นต่อชีวิตที่จะดำเนินต่อไปเป็นอย่างดีมีความประพฤติดีเป็นเด็กดีเอางี้เป็นตัวอย่างที่ดีได้ แล้วก็ได้เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยในหลายๆด้านอย่างเงี้ยเราก็ภูมิใจไม่เสียแรงที่เราทิ้งงานไปอยู่กับเขา
เรามีวิธีสอนหรืออะไรเขายังไงครับปลูกฝัง
คือพี่กวางเนี่ยเป็นคนที่ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะจนได้เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> ก็คือลูกทานนมของแม่เนี่ยมาตั้ง11เดือนก็ถือว่านานมาก
อืม
มันใกล้ชิดมันผูกพันมันซึมซับไปโดยปริยายเหมือนลูกอะ ผูกพันกับพี่กับกวางแล้วก็เชื่อฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ย เขาจะพอเขาผูกพันแล้วอะเราจะพูดอะไรเราจะสอนอะไรเขาก็จะฟัง เขาก็จะเชื่อเราเขาก็จะอบอุ่นเขาก็จะรู้สึกเหมือนอุ่นใจที่มีแม่อยู่ข้างๆไอ้แม่เองก็มีความสุขมากที่อยู่ใกล้ลูกแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไป ประคบประหงมจนเกินไปนะคะเพราะว่าก็ปล่อยให้เขาทำกิจกรรมมหาวิทยาลัย ตลอดเลย ไปหมดเลย
อืม
โดยไม่ได้ตามไป ก็เลี้ยงแบบพอดีพอดีค่ะก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
มีแผนที่จะเรียนต่อไหมครับน้องเน็ต
มีค่ะน้องเน็ตคิดว่าตอนนี้นะคะกำลังรอ สรุปจากทางมหาวิทยาลัยน้องเน็ตจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่ออสเตรเลียค่ะ
อืมเรียนไปในด้านไหนอะ
เขาสนใจ management
อืม
ค่ะที่ U of Sydney ตอนนี้
เนี่ย
กำลังอยู่ในช่วง สมัครค่ะรอทางมหาวิทยาลัยตอบรับ
อืม จริงๆคุณแม่อยากวางเขาอยากเห็นเขาเป็นถึงด็อกเตอร์เลยไหมครับ
อ๋อไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นนะคะจริงๆอ่ะคิดแค่ปริญญาตรีเนี่ยก็พอใจละ แต่ในเมื่อลูกตัดสินใจเองที่แรกก็ไม่ได้ว่าจะไปเรียนต่อที่แรกว่าจะทำงานเขาก็ไปฝึกงานอะไรเงี้ยอยู่ดีเขาบอกว่าเขากลัวหมดไฟเขาเพิ่งบอกเนี่ยเมื่อเดือนหนึ่งกว่านี่เองเดือนกว่า น้องเน็ตจะเรียนต่อบอกอ่ะอยากไปเรียนก็ดูเลยว่าจะไปไหนกันบ้างที่ไม่ไกล ก็ไม่อยากให้ลูกไปไกลอังกฤษอเมริกาอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้ไปขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้ความปลอดภัยอะไรต่างๆนะคะ ไม่รู้มันจะเกิดสงครามโลกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยพ่อแม่ก็คิดมาก บวกกับว่าคุณพ่อก็เป็นคนที่เรียนอเมริกามาเรียนเป็นนักเรียนนอกแหละเขาก็รู้อะพอรู้มากๆอะมันก็คิดมาก
อืม
ก็เลยแบบ สุดท้ายคิดว่าน่าจะเป็นออสเตรเลียเพราะว่าเรามีญาติอยู่ที่นั่นด้วย ญาติทางคุณพ่อเนี่ยทางพี่น็อตเนี่ยค่ะ เป็นฝรั่งก็คิดว่า ไปอยู่บ้านญาติ ก็ปลอดภัยดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังอยู่ในช่วง ดิวกับมหาวิทยาลัยอยู่ค่ะเบื้องต้นจริงๆเราก็ผ่านไปรอบแรกแล้วค่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการสัมภาษณ์ค่ะ
ถ้าเรียนต่อประมาณกี่ปีครับพี่กวาง
ที่นู่นเรียนแค่15 เดือน
อืม
ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาลงถี่ลงมากลงน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ น้องเน็ตเนี่ยมีในวงการ ชวนอยู่
อืม
เยอะเหมือนกันค่ะ ก็กำลัง plan อยู่ว่าเราจะทำควบคู่ไปได้ไหมอย่างไรถ้าไปเรียนด้วยแล้วก็ทำงานในวงการ ด้วยอะไรได้บ้างถ้าเล่นละครจะได้ไหมอาจจะไม่ได้หรือเปล่า หรือเดี๋ยวนี้ละครสั้นเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ตัวน้องเน็ตมีความสนใจ
น้องเนทสนใจ
อืม
น้องเนทสนใจแต่ว่าตอนนี้น้องเนทไม่ยอมเล่นซีรีส์วาย
อืม
ประเด็นคือมีคนชวนซีรีส์วายแต่เนทอ่ะเขาไม่มั่นใจในตัวเขาเองว่าเขาจะเล่นได้ เขาก็เลยบอกพี่เนี่ยบอกกวางเนี่ยว่าเขาอะสนใจเรื่องการร้องเพลงมากกว่าแต่ละครน่ะก็ไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสหรือบท timing ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกเขาว่าถ้ายังลังเลก็ไปเรียนก่อนดีไหม เพราะมันไม่ได้เรียนนานมากนะคะอย่างมากก็2
ครับ
ปีอะ เขาก็เลยจะไปเรียนค่ะ
ตัวพี่กวางมีแนะคิดเรื่องการแสดงอะไรให้เขาบ้าง
พี่เหรอ
ใช่ เขามาปรึกษาเรื่องอะไร
ไม่ปรึกษาเลยค่ะ
อืม
ไม่ปรึกษาเลยว่าเรื่องการแสดงอะไรเพราะว่าเขาชอบร้องเพลงก็แนะนำเรื่องร้องเพลงเพราะกวางเองก็เป็นนักร้องก็ร้องเพลงพี่น็อตก็เป็นนักดนตรีแล้วเขาก็เล่นกีตาร์ไลฟ์สดอะไรกับ กวางตลอดนะคะก็บอกเขาแต่ก็บอกเขาแค่ว่า ถ้าอยากร้องเพลงเน็ตร้องได้แน่นอนเพราะว่าเห็นแล้วว่าลูกมีแววแต่การแสดงเนี่ยทุกคนมองว่าเน็ตได้แต่ว่าคุณแม่ไม่มั่นใจ <laughs> เพราะว่าการแสดงมันต้องใช้ ทักษะทางการแสดงแล้วเขาก็ค่อนข้างจะขี้อายเรียบร้อยมากแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าก็บอกเขาว่า คุณแม่เองก็เป็นคนแบบเน็ตนะมาก่อนเนี่ย ขี้อายอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเราตั้งใจเราทำได้ ก็อาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธหรอกค่ะก็ไม่แน่นะคะไม่แน่อาจจะแสดงก็ได้
แล้วอย่างลูกสาวล่ะครับเป็นไง
ลูกสาวนี่ชอบอยากการแสดงมากเลยแต่ว่าเรียนหนักวิศวะหนักมาก หนักมากจน ก็มีคนชวนเขาแสดงแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเวลามันไม่ได้กันเพราะว่าถ้าเขาไปแสดงก็อาจจะทำให้ เสียการเรียนแต่ก็ บอกตรงนี้เลยแล้วกันนะคะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้ปิดกั้นลูกทั้งสองคนแล้วก็น้องเนยก็สนใจทางด้านการแสดงมากด้วยถ้าเกิดเป็นปิดเทอม ใหญ่ หรือว่าเป็นช่วงที่แบ่งเวลาได้เห็นเขาบอกว่า เทอม2ปี3อ่ะเขาจะมีวันที่เขาหยุด
ครับ
แต่ตอนนี้เรียนแน่น5วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะแน่นแน่นมากแล้วก็บางวันกลับค่ำด้วยค่ะกิจกรรมด้วยค่ะเป็นเด็กกิจกรรมด้วยเป็นหัวหน้าจัดงานอะไรแฮกอะตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกเขาว่าใช้ชีวิตให้คุ้มใช้ชีวิตการเป็นนักศึกษาให้คุ้มให้เต็มที่เพราะว่าคนเราไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเรียนหนังสือเก่งอย่างเดียว ต้องมีกิจกรรมด้วยแล้วก็ต้องช่วยสังคมด้วยก็พยายามสอนเขาแบบนี้ แล้วคนในวงการชวนมากๆน้องเนยชอบไหมน้องเนยก็สนใจ น้องเนยเต้นเก่งน้องเนยดูเหมือนน่าจะเล่นละครได้กล้าแสดงออก พูดเก่งกว่าเน็ต อย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าอาจจะลองอาจจะมีโอกาสจริงๆโอกาสมีแล้วแหละแต่ว่าเวลามันไม่ได้ค่ะเดี๋ยวก็ดูโอกาสต่อๆไปถ้ามันลงตัวก็ ไม่ปฏิเสธค่ะ